สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับเช้านี้ครับบรรยากาศ3 โมงเช้านะครับเป็นวันที่ 18 มพีมือนี้
จ้า
นะครับมาแบ่งปันงัวท้องคือเก่าครับอยู่กับพี่กูสวัสดีครับพี่กูครับ
สวัสดีค่ะ
มือนี้ครับแบ่งปันทั้งหมดจากโต
สามตัว
3โต นะครับตัวนี้ท้อง7 เดือนนะครับด้านหลังท้อง3 เดือนกว่าครับพี่น้องคู่นี้เพิ่นสิแพ็คคู่เลยนะครับว่าเบา ถึงตัวละ20,000คือเก่าเนาะ 20,000 กว่าบาทคือเก่า
แม่นจ้ะ 20,000 กว่าจ้ะ
โอ้ยลิ้นพันกันแตะเช้าเลยพี่ <laughs> อ่ะราคาดึกคือเก่าครับกับพี่กูพี่มือนี่พี่น้องประกันทอง2ตัวนี่ครับคู่นี่เด้อ นะครับเป็นเอื้อยน้องกันนะครับกับแม่แยกลูกผสมได้แล้วนะครับอีก1ตัวราคาหลัก2คือกันเดี๋ยวเบิ่งแต่ละตัวน้ำกันครับพี่กูเนาะ
จ้า
เอาแพ็คคู่กันบ่
จ้า
อ่ะนะครับคู่นี้นะครับด้านหน้าท้อง7 เดือนกว่า ด้านหลังท้อง3 เดือนกว่า2ตัวนี่ตรวจท้องเรียบร้อยครับแพ็คคู่2ตัวซื้อ2ใน4เปิดจักบาท
52,000ค่ะ
52,000ครับพี่น้อง52,000ครับถือตัวละ26,000 นะครับยกได้แยกได้นะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอยากได้ไปน้ำกันเพราะว่าเพิ่นติดกัน
แม่น
นะครับงัวอยู่น้ำกัน นี่ครับ52,000ซื้อ2ได้4นะครับส่งฟรีจากกิโล
150 โลค่ะ
150 กิโลครับเอาเดี๋ยวเบิ่งแต่ละตัวน้ำกัน อ่ะเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวนี้ท้อง7 เดือนสูงอะไรครับพี่
สูง139จ้ะ
139บวกลบครับลูกได้ท้อง
ลูกที่สองจ้ะ
ลูกสอง สมโตมาทั้งสองเลยเนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะนี่ครับพี่น้อง ท้อง7 เดือนประกันท้องแล้วพี่
จัดห้องจ้ะ
หน้าตาน้องมันครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ นิสัยกระเชื่องดี วันจับชั่วโมงนังครับโอ้ลมมานมสีเต่ามีติ่งนิดน้อยซ้ำถิงวันครับฝั่งขวาติ่งหนึ่งครับเพศดำแดง เล็บขอทอปกติครับขาทุกขทอนประกันให้
50,000
15 มือทั้งสองตัวเลยเนาะ อ่ะตัวนี้ครับพี่น้องสูง138ต่อไปตัวที่สองนะครับตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับพี่
สูง135ค่ะ
สามหากันตัวนี้สดดีแห้งพี่น้องต้อง3 เดือนกว่าเนาะ
จ้ะ
หนังดีครับพี่น้องในหนังดีแห้ง อ่ะนะครับ เล็บกว่าทองปกติถึงตัวละ26,000เพิ่นแพ็คคูครับ52ค่าได้ไปน้ำกันครับพี่น้องครับ อ่ะหลังกว้างดีนะครับเพศดำแดงนุ่มสีเต่าครับ ตัวนี้ลูกสองให้ทองกันบ่
แม่นจ้ะ
อ่ะนะครับเบิ่งฟังนี่
ในท้องคือกันเลย
อ๋อโอ้ยว่ามันคือกันแต่น้องวะ เอื้อยน้องพี่น้องเอื้อยน้อง ตัวนี้น่าจะเป็นน้องตัวนั้นอยู่ นะ
เอาไปน้ำกันจ้ะ
น้ำกันเล่นปะ อ่ะสูง135บวก537พอแล้วพี่น้องตัวนี้ครับ52,000ครับประกันทองนะครับอ่ะสนใจกระโทรมาเลยค่าทกกระท้อนประกันจังมือ
15 มื้อจ้า
15 มือทุกตัวเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับหลังกว้างดีแห้งตัวนี้ เบิ่งฝั่งซ้ายของเพิ่น นะครับสนใจโทรมาหาพี่กุได้ครับอาจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวง หนังดีนะครับทอง3 เดือนกว่า ซื้อ2ได้4เพราะว่าอนาคตก็สิได้4โตอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
แม่นจ้ะ
52,000ห้องครับ ออกมาเป็น4โตก็สิเงินหาประมาณ50,000หรือ4ไปปลายก็สิได้เป็น4โตต้องถึงตัวละหมื่นนะครับ อนาคตมีแน่นอนนะครับคู่นี้ น่าเลี้ยงครับ
ราคาเบาๆจ้ะ
ราคาเบาๆสูง138ตัวทองก็7 เดือนเลย นี่สิออกก่อน สมโตบามันมานะครับ ส่งฟรีถ้าคู่นี้ก็150 กิโลเนาะพี่เนาะ
แม่นค่ะไปนำกันสิได้ถูกแน่
เออจัดไป <laughs> อ่ะนุ่มสีเต่านะครับนุ่มงาม เล็บก็เท่าปกติดีนะครับบรรยากาศตอน3 โมงกว่าๆนะครับเพิ่นกะเกี่ยวหญ้าในมาให้กินนั่นล่ะ อ่ะตัวนี้ก็สดดีนะครับ เบียงไปดกเบียงไป นะครับเอานี่ก็7 เดือน มักถือใจโทรมาเลยนะครับ นั่นแหละตัวคนเนี่ยมึงคักเหรอสิได้ไปน้ำกันมันฮะ สิได้ไปผมสิเบียงหลังไป พี่น้องเบิ่งจัดทาขนาดได้พี่จากันเลย ไปลูกไป อ่ะน่ากินน้ำงามบาทเนี่ยเออ นั่นละ เอา คู่นี้เท่าไหร่ก็ราคา
52,000ค่ะ จ้ะ
52,000ต่อรองได้เป็นบ่
ต่อรองได้จ้า
นะครับพี่น้องขี่รถว่าเอาเองนี่ผมว่าซื้อมาถึง50,000แท้นี่พี่น้อง มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนะครับท้อง7 เดือน ลูกสองให้ท้องสองตัวครับมาถึงใจโทรมาได้แล้วผู้บ่าวเพิ่น แต่จูงเขาคอกให้เบิ่งได้บัดเนี่ย มาไอ้บ่ เอาสนใจโทรมาครับพี่น้องคู่นี้52,000ครับต่อรองได้ นะครับทองประกันทองทั้งสองตัวครับมีคลิปตัวทองทั้งสองตัว อันตราซาวให้เบิ่งแล้วนะครับไปรถไอ้ ธรรมชาติธรรมชาติเลยครับจูงเขาคอกรถ เดี๋ยวก็เอาอีกตัวหนึ่งมากครับพี่น้องตัวหนึ่งนะครับ ครับราคาเบาๆนะครับลูกเพิ่นงามๆอยู่ในคอก นะครับ ไปลูกไปอ่ะเอาคอกเลยครับพี่ ยางไปเลยเอายางไปก็ไปกินหญ้าต่อ จังออกลาม นะครับเอายางไปแล้วนะครับ อ่ะตัวนี้ไปน้ำกันแล้ว อ่ะต่อไปเบิ่งอีกตัวหนึงครับ อ่ะตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับเป็น ตัวที่3นะครับเสียงมาแล้วว่าพี่กู้
มาแล้วจ้า
เมื่อกี้ลืมปิดลืมเปิดไมค์พี่น้อง <laughs> เสียบแจ็คพิษอ่ะตัวนี้ครับเอาราคาถูกๆพี่น้องเป็นบรามันลูกผสมสูง144บวกลบผสมเจ้าโกเฮงนะครับพี่น้องพ่อพันธุ์นี่นะครับผสมวันที่4ที่ผ่านมาเนาะ
จ้ะ
เปิดจักบาทตัวใหญ่สิ
25,000จ้ะ
25,000พี่น้อง หวนหาลูกไส้แล้วบาท25,000ราคานี่ต่อรองได้บ่
ได้จ้า
บาทใหญ่เด้อพี่น้องใหญ่นะครับ25,000ครับพี่น้อง เอา ก็คือมันจะมีขาซ้ายเพิ่นเย็บจังหน่อย แมันบ่พยายามยางดนๆเถอะ
โดนๆเทื่อหนึ่งจ้ะ
มันเย็บมันตอดได้หนึ่ง
ก็ไปโลด
โอ้ก็บ่เป็นหยัง
จ้ะ
อ่ะนะครับผสมเจ้านี่ไว้พี่น้องนะครับผสมเจ้า โกเฮงนะครับเพราะวันนี้วันที่ผสมครับวันที่4 กุมภาพันธ์67นะครับนี่เด้อ นี่ใบมีดหลอดครับสมอยู่นี่เลยแม่นบ่
จ้ะ
นะครับคลิปหูดำจมูกดำบ่สิกบ่แวงครับพี่น้อง น้องเพิ่นท้องสดดี เอาล่องเปิดเบิงนะครับล่องเปิดเบิง นี่ครับมันหยอกหน่อยหนึ่งเนาะพี่เนาะ
จ้า
ก็ขายขาดทุนให้ลดละ นะครับขายขาดทุนเลย เอาล่องเบิงครับพี่น้องนะครับค่าพี่น้องอยากเอาไปเลี้ยง นะครับเพิ่นยังสดอยู่ครับเพิ่นที่ว่าตีเป็นเนื้อไปเขาอันนั้นก็ชื่อว่าเอาไปเลี้ยงเอา เพชรดำพ่วงหางดำนมสีเต่าครับลูกเพิ่นงามปะ
งามงามจ้ะ
ลูกชายลูกเจ้าสติงเล่นปะ
เล่จ้ะ
ลูกเพิ่นแดงแห้งเลย <laughs> บ่แต้มคือแม่เด้นะครับเอา
ลูกงามจ้ะ
ให้ลูกงามมันปะ เดี๋ยวจะเห็นย่างให้เบิ่งครับ25ส่งฟรีกิโลครับพี่
150 โลจ้ะ
นะครับ150กิโลครับขาตอกขาเพิ่นตอกฟังใส่เดี๋ยวจะจูงให้เบิ่งนะครับบางเทื่อครับเราสังเกตกับพวกเห็นเลยแหละ นิดเดียวนิดเดียวอีหลีแล้วพี่น้องนะครับเอา เพิ่นลองเปิดเบิ่งนะครับลองเปิดเบิ่ง25,000ผสมอยู่นี่แหละครับ ลูกไส้เพิ่นเก็บไว้นะครับถ้าพี่น้องอยากก็เบิ่งลูกเพิ่นกะเชิญเลยอยู่คอกงัว นี่ครับเนื้อหนังก็ดีกินเก่งปะ
เก่งจ้ะ
นะครับนิสัยก็ดีพร้อมเด้อพี่น้องนี่ครับ อ่ะมีจุดขาวๆตามนี่แหละนี่ ตรงนี้แต่ว่าลูกเพิ่นแดงแบบม้วยหมังแต้มเลย เป็นบรามันลูกผสมนะครับ มายืนงามแต่ที่ละ เอาส่งฟรี100โล
150 โล
150โลไปเลย25,000มาพี่
จ้า
ต่อรองได้ ใครก็ซื้อว่าไทยกลางไปเลี้ยงตอนนี้ <laughs> เอาหม้อบามันยังไงเลย อ่ะนะครับต่อไปก็สิย่างโชว์แล้วบ่เนี่ยจุด นะนมสีเต่านะครับลูกแรกเล่นมาพี่
แม่นจ้ะ
อ่ะย่างโชว์นี่ย่างอ้อมไปอ้อมมาให้เบิ่งนี่แหละกลับไปกลับมาครับ อยู่ใกล้นี่แหละ มันตอกฟังใส่ครับพี่น้องเพิ่นว่าโดนๆสิเทื่อสิเจอเพิ่นว่า
แล้วมือก็บ่เป็นดอก
มึงเหนือบ่เป็นอ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งย่างไปอ่ะบ่ได้เห็นอยู่ โอ้มันน้อยเดียวตัวนี้อ่ะดึงกลับเพิ่นจะเบิ่งไป บนกลับไปกลับมาให้ผมเบิ่งพี่ฟังซ้ายเด้อพี่น้องสังเกตฟังซ้าย
บ่เห็นจ้ะ
บ่ทันเห็น บ่เห็นอ๋อโดนๆตัวเนาะ
จ้า
อ่ะนะครับหรือบางเทื่ออาจจะเศร้าอะไรเด้อพี่น้อง นี่ครับโอ้25,000ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นขายราคาเนื้อให้เด้อครับนี่เบิ่งเบิ่งฟังซ้าย มันบ่เห็นพี่ยืนเบิ่งดูย่างไป โอ้สงสัยบ่เป็นเลย <laughs> สรุปว่ามันยอกหน่อยนึง
แม่นค่ะ
เป็นบ่หลายนะครับพี่เป็นบ่หลาย อ่ะขาตอดหน่อยนึงครับพี่น้องบ่เชิงว่าทกหรอกครับมันตอดหน่อยนึง นะครับเอาสนใจโทรมาครับราคา25,000ต่อรองได้นะครับเป็นตัวที่3เพิ่มขึ้นแล้วมือนี้ อยากไปหาหมูอยากไปกินหญ้าละบาดนี้ เอาลูกแรกครับสมแล้วเด้อพี่น้องเอาสุขใจโทรมาปะ เบอร์ไลน์เดี๋ยวใส่ให้ดอกครับขี่แตกเงี้ยวเฮียละปะจูงเอาคอกเลย มาไป ไปลูกไป มึงดู มันถีตอกให้เห็นบ่บ่เห็นครับ นั่นโดนที่พี่น้องนั่นโดนที่เอาคอกไปหากินหญ้าไปลูก